สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2025 นะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับพวกเราเนาะ พี่น้องคะ พี่น้องอาจเคยเห็น หรืออาจเคยมีคนรู้จักเยอะ คนที่เรารู้จักก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งสูง มียศ มีตำแหน่ง บางครั้งเราอาจจะใช้สิทธิพิเศษเหล่านั้นนะคะ ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น ดำเนินงานเรื่องเอกสารทางราชการต่างๆ ก็ง่ายขึ้น ทำให้เราสะดวกสบายกว่ามากกว่าคนอื่นนะคะ มีโอกาสมากกว่าคนอื่น แต่วันนี้เมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่ค่อยที่อยากจะพึ่งพาสิ่งเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นมากกว่าพระเจ้านะคะ เปาโลก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ค่อยๆ เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้า เมื่อเขาเลือกทางที่ถูกต้อง เลือกที่จะทุกข์ยากมากกว่าที่จะสบาย แล้วก็เขาทำตามการทรงนำของพระเจ้านะคะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้เรื่องราวของเปาโลนะคะ เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในเมืองฟิลิปปี เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกิจการอัครทูตบทที่ 16 24 ถึง 40 นะคะ กิจการอัครทูตบทที่ 16 24 ถึง 40 ซึ่งมีใจความว่า นายคุกเมื่อรับคำสั่งอย่างนั้นแล้ว จึงพาเปาโลกับสีลาสไปจำไว้ในห้องชั้นใน เอาเท้าใส่ขื่อไว้แน่นหนา ประมาณเที่ยงคืน เปาโลกับสีลาสก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นักโทษทั้งหลายในคุกก็ฟังอยู่ ในทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนรากคุกสะเทือนสถาน และประตูคุกเปิดหมดทุกบาน เครื่องจำจองก็หลุดจากเขาสิ้นทุกคน ฝ่ายนายคุกตื่นขึ้นเห็นประตูคุกเปิดอยู่ คาดว่านักโทษทั้งหลายหนีไปหมดแล้ว จึงชักดาบออกมาหมายว่าจะฆ่าตัวเสีย แต่เปาโลได้เรียกร้องเสียงดังว่า อย่าทำร้ายตัวเองเลย เราทั้งหลายอยู่พร้อมด้วยกันทุกคน นายคุกจึงสั่งให้จุดไฟมา แล้วตัวสั่นวิ่งเข้าไปกราบลงที่เท้าของเปาโลกับสีลาส แล้วพาท่านทั้งสองออกมาแล้วว่า ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไรจึงจะรอดได้ เปาโลกับสีลาสจึงกล่าวว่า จงเชื่อและวางใจในพระเยซูเจ้า แล้วท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัวของท่านด้วย ท่านทั้งสองจึงกล่าวสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้า ให้นายคุกและคนทั้งปวงที่อยู่ในบ้านของเขาฟัง ในกลางคืนชั่วโมงเดียวกันนั้นเอง นายคุกจึงพาเปาโลกับสีลาสไปล้างแผลที่ถูกเฆี่ยน และในขณะนั้นนายคุกก็ได้รับบัพติศมาพร้อมทั้งครัวเรือนของเขา แล้วได้พาท่านทั้งสองขึ้นไปในบ้านของเขา จัดโต๊ะเลี้ยงท่าน แสดงความยินดีอย่างยิ่งพร้อมกับครอบครัว เพราะตนได้เชื่อถือพระเจ้าแล้ว ครั้นเวลาเช้าเจ้าเมืองจึงใช้พวกนักการไป สั่งว่าจงปล่อยคนทั้งสองนั้นเสีย นายคุกจึงบอกเปาโลว่าเจ้าเมืองได้ใช้คนมาบอกให้ปล่อยท่านทั้งสอง ฉะนั้นเชิญท่านออกไปตามสบายเถิด แต่เปาโลกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า เขาได้เฆี่ยนเราผู้เป็นสัญชาติโรม ต่อหน้าคนทั้งปวง ก่อนได้ตัดสินความ และได้จำเราไว้ในคุก บัดนี้เขาจะเสือกไสให้เราออกไปเป็นการลับหรือ ทำอย่างนั้นไม่ได้ ให้เขาเองมาพาเราออกไปเถิด พวกนักการจึงนำความไปแจ้งแก่เจ้าเมือง เมื่อเจ้าเมืองได้ยินท่านทั้งสองเป็นคนสัญชาติโรมก็ตกใจ จึงมาพยายามปรองดองกับท่านทั้งสอง ครั้นพาออกไปแล้วจึงขอให้ออกไปเสียจากเมือง ท่านทั้งสองจึงออกจากคุกแล้วได้ไปเยี่ยมนางลิเดีย เมื่อพบพวกพี่น้องก็พูดจาหนุนใจเขาแล้วก็ลาไป ฟิลิปปีนะคะเป็นเมืองขึ้นของประเทศโรมนะคะ ฟิลิปปีเป็นเมืองเอกในแคว้นมาซิโดเนีย ซึ่งเป็นอาณานิคมของประเทศโรม ถ้าพี่น้องจำได้นะคะ พระเจ้าก็บอกกับเปาโลถามความฝันว่าอย่าไปที่เอเชียแต่ไปที่มาซิโดเนียแทนนะคะ แล้วก็เปาโลก็เชื่อฟัง แล้วพระเจ้าเปิดทางในทางนี้เขาก็เดินทางมาที่มาซิโดเนีย ก็มาถึงเมืองฟิลิปปีนะคะ เวลาที่เราบอกว่าเราเป็นคนสัญชาติโรมในเวลานั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะอาศัยอยู่ในเมืองฟิลิปปี แล้วก็ได้รับการนับถือเป็นพิเศษเป็นอย่างมากด้วย แต่เปาโลเนี่ยไม่รีบออกตัวว่าท่านเองเนี่ยมีสิทธิพิเศษทางกฎหมาย หรือพิเศษกว่าคนอื่นนะคะ ท่านก็รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อในการประกาศ และได้นำลิเดียและครอบครัวของนางลิเดียมาถึงพระเจ้าด้วย แม้อยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองที่จับตัวของเปาโลและก็ศิลาสนะคะ มากระชากเสื้อ แล้วก็โบยตีพวกเขาจนนำทั้งสองคนเนี่ยไปจำไว้ในคุก พวกเขาก็ปิดปากเงียบนะคะ เขาก็ไม่ได้เปิดเผยว่าพวกเขาเป็นคนสัญชาติโรม เขาก็ได้วางใจพระเจ้าแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญอธิษฐานต่อพระเจ้า ตอนที่เขาอยู่ในคุกนะคะ พระเจ้าก็ได้สำแดงการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ทำให้รากคุกนั้นสั่นสะเทือน คือนะคะที่ผูกมัดจองจำพวกเขาสองคนก็หลุดออก ไม่เพียงแค่นี้คนในคุกทุกคนนะคะก็ถูกปลดปล่อย ได้หลุดออกจากเครื่องจองจำประตูคุก ที่ปิดอยู่ทุกบานก็เปิดออกนะคะ เพราะว่ารากคุกนั้นสั่นสะเทือน แต่ถึงอย่างไรก็ดี คนในคุกไม่มีใครได้หนีไปเลยนะคะ ตัวของศิลาสกับเปาโลก็ไม่หนีไปนะ จนพวกเขาก็ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพิ่มเติมก็คือได้มีโอกาสนำนายคุก นะคะ ประกาศข่าวประเสริฐกับนายคุก และนำนายคุกนั้นมาถึงพระเจ้า พร้อมไปถึงทุกคนในครอบครัวของนายคุกด้วย พี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะ สิ่งที่เปาโลกับศิลาทำเนี่ยไม่เพียงแค่เป็นพยานชีวิตให้กับในคุกเท่านั้น แม้แต่คนที่ถูกจำจองไว้ในคุกเนี่ยเขาก็เห็นถึงการใหญ่ของพระเจ้า ยังไม่จบนะคะ เมื่อเราวางใจในพระเจ้าตามแผนการการนำของพระเจ้าทีละขั้นทีละตอนนะคะ พระเจ้าก็จะช่วยเราแล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วย นี่คือความสุดยอดของพระเจ้านะคะ สุดท้ายนะคะ แม้แต่เจ้าเมืองเอง เขาก็มีความผิดนะ ที่ไม่ได้สอบสวนก่อน แต่กลับ ตีกับทำร้ายกับจำเปาโลแล้วก็ศิลาสไว้ในคุกก่อนที่จะตัดสินความ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงมากในเวลานั้นนะ แต่เปาโลก็ไม่ได้หาเรื่องเจ้าเมืองนะคะ ก็พูดด้วยความ มีเหตุมีผลนะคะ ด้วยความสุภาพก็บอกให้เจ้าเมืองเนี่ยเป็นคนมาพาออกไปจากคุกเองนะคะ ก็แสดงถึงการให้เกียรติด้วยนะ ตัวของเจ้าเมืองเองทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ก็ต้องมา ดูแล เปาโลและก็ศิลาสออกจากคุกอย่างดีนะคะ ก็หนทางของเปาโลที่สื่อสารกลับไปหรือตอบสนองกลับไปกับเจ้าเมืองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางของผู้เชื่อที่เราควรสำแดงความเมตตาแล้วก็ยังคงมีความสุภาพความปรองดองแม้ว่าเราไม่ได้เป็นคนผิดนะคะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่กาญจนาก็มองว่าเป็นหนึ่งคำพยานชีวิตของเปาโลที่ทำให้เจ้าเมืองเนี่ยได้เห็นถึงชีวิตของคริสเตียนว่าชีวิตของคริสเตียนนะเป็นชีวิตที่สุภาพแล้วก็ มีความเมตตาอภัยแล้วก็ยินดีที่จะปรองดองกันด้วยเหตุและผลนะคะ ดังนั้นการมีชีวิตในลักษณะนี้ใครจะรู้นะคะพี่น้องเราอาจจะนำคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาถึงพระเจ้าได้ พี่น้องคะแม้ว่าเปาโลจะเป็นฝ่ายถูกแต่ท่านก็สุภาพแล้วก็ไม่ฉุนเฉียวไม่ก้าวร้าวไม่เอาคืนจนเกินขอบเขตนะคะ กาญจนาก็คิดถึงสมัยก่อนนะก่อนที่เปาโลจะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ย พวกเขาตัวของเปาโลเองก็เป็นคนที่ก้าวร้าวแล้วก็เป็นคนที่รุนแรงมากนะ ถ้าเป็นเปาโลคนเดิมนะคะ กาญจนาคิดว่าเจ้าเมืองก็คงจะถูกฟ้องร้องไปแล้วนะ ก็คงจะถูกลดออกจากตำแหน่ง แล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าเมืองไปแล้วนะคะ ถึงอย่างไรก็ดีนะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ เวลาที่เรารอคอยและตามการทรงนำของพระเจ้าทีละก้าวทีละก้าวนะคะ เราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และขณะที่เราพึ่งพาพระเจ้าโดยการพึ่งพาพระองค์สุดใจอธิษฐานรอคอยวันเวลาของพระเจ้านะ พระเจ้าก็จะให้เราได้เห็นถึงการใหญ่ที่พระเจ้าทรงทำด้วย และที่สำคัญแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ถูกนะคะ เราก็ควรที่จะสุภาพแล้วก็ นำการคืนดีนะคะ นี่คือหนทางที่เราจะต้องเรียนรู้ไปกับเรื่องราวในวันนี้ด้วยกันนะคะ มีข้อคิดอยากให้เราได้คิดตามนะคะ ผ่านทาง 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 22 นะคะ บอกว่า ต่อคนอ่อนแอ ข้าพเจ้าก็เป็นคนอ่อนแอ เพื่อจะได้คนอ่อนแอ ข้าพเจ้ายอมเป็นคนทุกชนิดต่อคนทั้งปวง เพื่อจะได้ช่วยเขาให้รอดได้บ้าง โดยทุกวิถีทางนะคะ ให้เราใช้ทุกๆวิถีทางนั้น ด้วยความอ่อนโยนของพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะ นำผู้คนมาถึงพระเจ้า เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าคะ เราขอบคุณพระเจ้า เราเห็นถึงการเชื่อฟัง การเดินตามการเปิดทางของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำให้เปาโลได้เก็บเกี่ยวดวงวิญญาณมาถึงอาณาจักรของพระเจ้า ได้นำลิเดียและครอบครัว ได้นำนายคุกและครอบครัว รวมไปถึงเป็นพยานให้กับคนที่ติดอยู่ในคุก เป็นพยานให้กับเจ้าเมือง ได้เห็นถึงความสุภาพอ่อนน้อมของเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าด้วย และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดใช้บทเรียนนี้ให้เราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อในการเชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็พึ่งพาพระองค์สุดใจ รอคอยวันเวลาของพระเจ้าถึงการทรงปลดปล่อยและ เห็นการใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเรา ขอให้เราเดินติดตามพระเจ้าด้วยความถ่อมตัวถ่อมใจ แล้วก็ไม่ใช้สิทธิพิเศษเกินตัว ให้เราที่จะวางใจในพระเจ้า เราทั้งหลายก็ฝากมอบเด็กๆทุกคน รวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่าน ผู้เชื่อทุกคน รวมไปถึงผู้สูงวัยไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ